ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ร่วมบุญร่วมกุศลต่อยอดกฐินกับไพพจน์น้อยวันนี้นะครับ และก็ผมก็จะเอาเงินจำนวนนี้ไปต่อยอดกฐินให้กับ บริษัท มีซักยิ่งกับพระธรรมกาย ผมจะรวมไปหมดนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ไม่เอาออกจากบาทเลยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ ใจดีมีศรัทธา อย่าเกรงใจ มากน้อยก็ไม่ว่า เชิญลุงป้า ทำกันได้ ใจดี มีน้ำใจ ไป ไม่ว่ากัน ตอนนี้ เราเจ้าภาพ ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณอย่างสูงครับเดี๋ยวผมจะลงไป ข้างล่างครับ ตอนนี้ มันขาดแคลนขาดเงินแสนและเงินล้าน ที่บอกบุญ มายังทาง เพื่อช่วยกัน โมทนา ทำบุญก็ต้องได้บุญ กุศลนั้น คุณล้ำค่า จะโชคดี มีไป ไม่ว่ากัน ตอนนี้ เราเจ้าภาพ ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณอย่างสูงครับเดี๋ยวผมจะลงไป ข้างล่างครับ ตอนนี้ มันขาดแคลนขาดเงินแสนและเงินล้าน ที่บอกบุญ มายังทาง เพื่อช่วยกัน โมทนา ทำบุญก็ต้องได้บุญ กุศลนั้น คุณล้ำค่า จะโชคดี มี
มาแล้ว เป็นวิดีโอนะ กับวัดบางกระทิง ที่ 9 พฤศจิกายน นะครับกฐินวัดบางกระทิง ก็มี ทีมงาน รถดำ ได้นำกฐิน หินทรายมาทอด6 ล้อแล้วก็มี10เอ้ย ไม่10 ล้อสิครับ <laughs> ดำเล็กครับดำเล็กจันทบุรีตราด ขอบคุณทีมงานนะครับ ทุกท่าน อีก มา ช่วยยกหน่อยดิ ช่วยยกหน่อย <laughs> ช่วยยกหน่อย ขึ้นเลย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว หนักหน้า หนักหน้า ไป ถอยไปช่วยกันยกพักเดียวเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ ถอยไปก็ยกน้ำ
พี่ถอยพูดเลย
ยกน้ำหน่อย เดี๋ยวช่วยกันยก